และช่วงที่สองสนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์นะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงเรื่องราวของสาวเสียงเนอร์จากเพชรบุรีนะครับฟังแล้วก็ต้องโอ้โหเสียงมันจะปี๊ดขึ้นปี๊ดขึ้นไปเรื่อยแต่น่ารักจริงๆเลยนะครับและวันนี้เป็นเรื่องราวของน้องส้มนะครับเขาจะมาสู้เพื่อคุณย่าของเธอไปทบทวนเรื่องราวของเธอพร้อมๆกันเลยครับ
เฝ้าคอย เฝ้าคอยรักบัณฑิตราม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพันทิพย์บัวงาม ชื่อเล่นชื่อส้ม อายุ ยี่สิบ ปี เป็นคนหัวหน้าเพชรบุรีค่ะ สู้ค่ะ ตอนเด็กๆ คือส้มเป็นคนที่ชอบร้องเพลงจำได้ว่าตอนอายุสิบขวบเนี่ย ก็ไปร้องเพลง หาเงินมาช่วยแม่
ร้องเพลงวันหนึ่งตอนนั้นกี่เพลง
ร้องเพลง ยี่สิบ เพลง
ได้ค่าตัวเท่าไหร่จ๊ะ
ได้ค่าตัวแค่ร้อยเดียว
ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานเรื่อยมาจนกระทั่งว่าคุณแม่เสียคุณพ่อมีแฟนใหม่ชีวิตเราเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนคะน้องส้ม
เปลี่ยนไปมากเลยตั้งแต่แม่เสียปุ๊บพ่อก็มีแฟนใหม่พ่อเขาก็เลยพามาอยู่บ้านย่า คือแบบมันจุกก็แบบอุ้ยแบบเฮ้ยทำไมมันเร็วจังแบบแม่ตายยังไม่ทันไรเลยทำไมพ่อถึงรีบหนีแฟนอะไรประมาณเนี้ย
สี่ปี สี่ปีที่ คอยแต่งงาน
ทุกวันนี้นุกก็อยู่กับครอบครัวใหม่มีย่ามีลุง
ก็ตั้งแต่เขามาอยู่ก็เขาก็ทำเลี้ยงยาแล้วก็มีลุงลุงก็พิการสมองพูดไม่เคยจะรู้เรื่อง หลานคนนี้เป็นคนดีมากเลี้ยงครอบครัวได้
ห่วงอะไรคุณย่ามั่งนะตอนนี้
เป็นห่วงสุขภาพย่าเป็นห่วงมากเลยเพราะว่า ด้วยความที่แบบเสียแม่ไปแล้วเนี่ยก็ไม่อยากจะเสียย่าไปอีกคนนึง
ถ้าวันนี้น้องส้มมีเงินหนึ่งล้านบาท จะนำไปทำอะไรบ้าง
อย่างแรกเลยก็คือว่าจะพาย่าไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลดีๆ แล้วก็อย่างที่สองก็คือว่า เก็บไปเป็นทุนการศึกษา
อืม
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าได้ถึงกับขั้นล้านอย่างเงี้ย ปลูกบ้านแน่นอน
ขอต้อนรับคุณพรทิพย์บัวงามหรือน้องส้มหมายเลขสามสิบแปดครับ สาวสวยคนนี้มาธรรมดาไม่ได้ต้องมาแปลกๆสวัสดีครับน้องส้มครับ
สวัสดีจ้า
ครั้งที่แล้วออกอากาศไปได้เงินรางวัลเอาไปทำอะไรจ๊ะ
ก็พายาไปหาหมอจ้ะไปตรวจมาก็ตอนนี้ยาไขมันอุดตันในเส้นเลือด
อ่าเป็นไงมั่ง โอ้
เป็นโรคหัวใจแล้วก็เกี่ยวกับไตอะจ้ะ
อืมแล้วเป็นไงเพื่อนๆมาทักมั่งไหม
ก็บอกว่าเฮ้ยส้มจันส้มจันก็ได้ฉายามา
ส้มจัน
ส้มจัน
เอาทำไมต้องเป็นส้มจันด้วยอ่ะ
ก็ออกรายการ janpandao อะจ้ะ
อ๋อ เลยเป็นส้มจันไปเลยคุยกับคุณย่านิดนึงครับคุณย่าครับสวัสดีจ้าเป็นยังไงบ้างจ้าดูคุณย่าสดใสมากขึ้นไปตัดผมมาด้วย
สวัสดีค่ะ ก็เขาให้ทำเรียบร้อยอะกลัวร้านจะอายอ่ะ
โอ้ยไม่ต้อง ย่าจ๋าวันนี้เขาจะร้องเพลงเพื่อคุณย่า
ใช่จ้ะ
คุณย่ามีอะไรอยากจะอวยพรอยากจะบอกอะไรกับหลานสาวคนนี้ไหมครับ
อวยผลให้กับว่า janpandao นะเขาก็ให้เงินให้ทองไปใช้ รักษาแข้งขามา
ครับ
ก็สาแล้ว แต่ว่า ก็ยังไม่หายดีก็เดินได้ดีฟ้าเก่าเยอะอะ
จ้ะ
ตอนนี้ก็เขานะให้เขามีความสุขให้เขามีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เขาเลี้ยงยาจนเฒ่าเฉลแก่ชราหมดอายุใครอะ
ครับ
แค่นี้แหละค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณย่าครับ
คุณจ้า
คุณย่าจ๋า ย่าสู้ไหมจ๊ะ
สู้จ้า
สู้แค่ไหนจ๊ะ
สู้สู้แค่สู้จ้า
สุดยอดนะ ยอด ทุกคนต้องการกำลังใจเนาะส้มเองพี่เชื่อว่าจะอุปสรรคมาแค่ไหนจะลำบากแค่ไหนก็สู้เพื่อคุณย่าได้อย่างแน่นอนเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้งานหนักแน่ๆครับตอนนี้เราออกอากาศกันแบบสดๆในรอบ สองหมื่น บาทถ้าคุณผู้ชมอยากเป็นกำลังใจให้สาวน้อยคนนี้ให้พิมพ์หมายเลขสามสิบแปดแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด แปดแปดแปด นะครับวันนี้จะร้องเพลงอะไรครับ
ขอใจเธอแลกเบอร์โทร
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จริตมากไปกว่ามันไม่ดีไม่งาม ก็เลยเก็บฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่ไหม จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ้ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจ บอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ย ใจคงขาดวิวหากเธอร้องเสียวพอมีมือดีโชว์ไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจและใจยังดีไว้ก่อนและดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบไว้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบไว้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ย
โอ้โห มันมากจริงๆนะเชิญครับพี่ไฮายครับ
พลังเยอะจริงๆ
โอ้โห
พอดนตรีมาปั๊บกระโดดเป็นม้าเลยนะลูกนะ สนุกมาก
ครับ
โอ้เชื่อแล้วว่าเป็นคนชอบดนตรี จริง ๆ แล้วน้องส้มเป็นคนเสียงเยอะ หนูหยิบเพลงอะไรมาร้องก็ได้แต่หอบนะลูกนะเพราะเต้นไม่หยุดเลยเนาะ
นอกจากหอบและหิ้วมาด้วยนะเนี่ย
หิ้วมาด้วย ยังไงก็ดูแลตัวเองเยอะๆนะลูกนะ ขอให้มีโอกาสได้เข้ารอบลึกๆค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ไฮายครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญครับพี่ยงครับ
แปลกนะคนนามสกุลบัวงามนี่เสียงดีทุกคน
นี่ไง นี่ไง
จ้า
นอกจากเสียงดีหน้าตาดีด้วย
ว้า
ถ้าดูในเรื่องของการโชว์การเต้นของหนูนะมันมีความสุขมากๆมันเหมือนปลดปล่อยมันเหมือนตัวเองเก็บกดอยากจะร้องเพลงอะไรที่มันบอกดูแล้วมัน
อืม
สบายๆมีความสุขก็อยากจะเป็นกำลังใจให้อยากให้ส้มเข้าไปลึกๆโดยเฉพาะนามสกุลบัวงามอยากให้เข้าไปลึกๆไว้ได้อยู่ด้วยกันนานๆก็อยากจะบอกแฟนๆที่อยู่ทางบ้านนะครับให้การสนับสนุนน้องส้มด้วยนะครับหมายเลขสามสิบแปดน้องส้มของเราขอให้ส้มโชคดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่ยงครับ เชิญครับคุณอาครับ
เอ่อ น้องส้มจันทร์ ต้องต้องเรียกส้มจันทร์นะเนาะ
ส้มจันทร์
ครั้งแรกส้มเฉยๆเพราะมารายการ janpandao กลับไปใครๆก็เรียกว่าส้มจันทร์ อยากจะชมเป็นคำกลอนอีกเนาะ อายุยังเยาว์วัยอย่าใจท้อ เรื่องแม่พ่อให้ผ่านไปอย่าใจหาย อนาคตยังต้องก้าวไปอีกไกล ต่อสู้ไปอย่าท้อแท้ยอมแพ้มาร ชอบร้องรำตั้งแต่เล็กเป็นเด็กน้อย โตขึ้นหน่อยร้องดีขึ้นคนกล่าวขาน การฝึกฝนทำให้คนยิ่งชำนาญ ประสบการณ์อาจส่งน้องร้องเพลงดัง โอกาสหน้าอาจจะเป็นนักร้องดังก็ได้แต่ช่วงนี้ เบอร์สามสิบแปดครับช่วยโหวตให้น้องด้วยครับ
ขอบพระคุณมากครับคุณอาครับ เชิญครับน้องกรีนครับ
น้องเป็นคนที่น่ารักแล้วก็สดใสมากค่ะโดยจากภาษาพูดแล้วก็รู้เลยว่าเป็นคนแบบเป็นคนจริงใจอ่ะด้วยภาษาเนาะอยากให้เก็บความตรงนี้เอาไว้ แล้วก็ เป็นคนชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก คือสมัยนี้มีคนอยากจะร้องเพลงเยอะแยะมากมาย แต่ว่าไม่สานต่อความสำเร็จของตัวเอง บางคนมาเวทีนึงพอพอพลาดตรงนั้นไปแล้วก็ไม่อยากจะทำต่อ แต่กีคิดว่าอย่างน้องเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้อีกเยอะ ขอให้ฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าทิ้งความสดใสของตัวเองแบบนี้เก็บมันไว้เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องกรีนครับ เชิญครับน้องไม้ครับ
ครับผมก็น้องก็ดูเป็นคนที่น่ารักมาก ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาทางบ้าน แต่ไม่เป็นไรครับ มัน ไม่ใช่ทั้งหมดในชีวิตเรา ตัดมันทิ้งไป แล้วก็ตั้งใจทำเพื่อคุณย่า ทำเพื่อตัวน้องเองทำเพื่อญาติญาติทางบ้านก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆนะครับ
ขอบคุณมากครับน้องไม้ครับ คุณผู้ชมครับเพชรที่ดีให้ดูที่น้ำผ้าที่ดีให้ดูที่เนื้อ คนที่ดีให้ดูที่การกระทำครับช่วงนี้พักสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบเรื่องราวของคุณลุงประเด็จกันต่อครับช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ขอบคุณมากครับน้องส้ม นะดีแล้ว
หนูจะนำเงินรางวัลที่ได้ไปรักษาย่าและส่วนที่เหลือจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาจ้าโหวตให้หนูด้วยนะจ้าเบอร์สามสิบแปดจ้า